กลับมาดูการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีกันหน่อย
อา
ล่าสุดนี้บิตคอยน์กลับมาเทรดร้อนแรงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยราคาพุ่งขึ้นไปค่ะอยู่เหนือ 46,000 ดอลลาร์แล้วนะคะ ซึ่งการที่บิตคอยน์พุ่งขึ้นแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการแตะระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนเลยทีเดียวค่ะ เหนือระดับ 46,000 ดอลลาร์หรือว่ากว่า1ล้าน5แสน 1ล้าน5แสนบาทเนี่ยนะคะ ก็มีข่าวด้วยค่ะว่าตอนนี้สภาคองเกรสเนี่ยเขาอาจจะมีการคุมเข้มออกกฎหมาย ควบคุมการซื้อขายบิตคอยน์นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทำให้ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นกว่า 5%ในครั้งนี้เลยนะคะ ก็เป็นการซื้อขายบนแพลตฟอร์ม Coinmetrics นะคะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ 16 พฤษภาคมเลยทีเดียวค่ะ การพุ่งขึ้นของบิตคอยน์ก็ทำให้สกุลเงินดิจิทัลอื่นๆเนี่ยปรับตัวขึ้นตามไปด้วยนะคะ มูลค่าตลาดของสกุลเงินคริปโตพุ่งขึ้นแตะระดับอยู่ที่ 8.58 แสนล้านดอลลาร์ด้วยนะคะ โดยวุฒิสภาของสหรัฐเนี่ยเขากำลังพิจารณาค่ะ ร่างกฎหมายการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐวงเงินอยู่ที่ 5.5 แสนล้านดอลลาร์ ร่างกฎหมายนี้เขาพูดถึงการจัดเก็บภาษีนะคะกำไรของนักลงทุนที่เข้าซื้อขายในตลาดสกุลเงินคริปโต เพื่อจะนำรายได้นี้ไปชดเชยค่าใช้จ่ายในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐ ขณะเดียวกันค่ะ ก็บอกด้วยว่าจะมีการตรวจสอบธุรกรรมในตลาดเงินนะคะ สกุลคริปโตเนี่ยแหละค่ะ รวมทั้งผู้ที่เข้าข่ายต้องเปิดเผยข้อมูล การทำธุรกรรมต่อกรมสรรพากรของสหรัฐอีกด้วยค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าเช้าวันนี้ถ้าหากว่าเทียบเคียงกับราคาในบ้านเรานะคะอยู่ที่ 1,542,000 บาทนะคะต่อ1หน่วยบิตคอยน์นะคะราคานั้นพุ่งทะยานขึ้นมากว่า 5-6% เลยทีเดียวละค่ะ